สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงการดูละครทาง GW Tv นะครับถ้าใครอยากดูให้เข้าไปดูในกลุ่มนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับจะเป็นลิงก์ Facebook นะครับให้ทักแชทผมมาก่อนนะครับการเข้ากลุ่มเสียค่าสมัครนะครับแล้วก็ไม่เสียแพงนะครับ
ไม่ต้องเสียรายเดือนให้วุ่นวาย เพียงเสียครั้งเดียวจบ
สามารถดูได้ถาวรเราลงละครทุกวันนะครับและสามารถดูละครได้มากมายนะครับถ้าเข้าใจแล้วก็กดใต้ล่างคลิปเลยนะครับจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับให้ทักแชทมา 24 ชั่วโมงเลยนะครับและสำหรับสายฟรีนะครับผมจะไม่รับนะครับหรือว่าเฟซปลอมนะครับเฉพาะใช้ Facebook จริงเท่านั้นนะครับย้ำอีกทีนะครับถ้าเข้าใจแล้วก็คลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับแล้วก็ทักมาที่ Facebook ส่วนตัวผมนะครับทำการสมัครเข้ากลุ่มเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเห็นหลายๆคนพูดว่ากลุ่มปลอมนะครับผมเลยทำคลิปมาใหม่นะครับเพื่อให้สมาชิกมั่นใจสำหรับกลุ่มของเรานะครับดูตามได้เลยนะครับว่ากลุ่มเรามีวิดีโอหรือมีหนังเรื่องอะไรบ้างนะครับเราจะติดประกาศไว้ใน YouTube นะครับกดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตาม YouTube ถ้าใครไม่ชอบ ผมก็ไม่ว่ากันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ